ฉันเคยเจอคนที่เขาเสียใจ จากใจเดียวที่เห็นความรักมันทำร้ายใคร นั่นไม่ใช่เรื่องของเราใคร จากกันไปเพราะวันเวลา เปลี่ยนใจไปเพียงแค่มีใคร คนเข้ามา แต่ฉันไม่ใช่แบบเขา ไม่มีคำสัญญาให้เธอฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครเราก็รักฝังใจ รัก เธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ เธอหากในวันนี้เธอยังไม่แน่ใจ ให้เวลาได้ช่วยตอบเธอให้เธอมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่มีคำสัญญาให้เธอฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ใครร้องได้ร้องตามได้ครับข้างหน้าฮะ ข้างบนก็ได้ฮะ ไป ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครลองก็รักฟังใจ รัก เธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ No no เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยน ว้าว ขอบคุณนะ เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับอันอันนี้คือไข่เค็มเหรอครับ ไข่เป็ดเหรอครับหรือไข่เค็มฮะ ครับเพลง ขอบคุณนะโอ้โห ร้องเพลงเดียวนี่ได้ของเยอะเหมือนกันนะครับ ความถ้าอยากร้องทั้งแบบ ชั่วโมงนึงเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับก็ เอ่องานนี้นะครับนี่ Power of Smile นะครับก็เป็นงานที่เอ่อสำหรับน้องๆที่อยู่ในสถานสงเคราะห์เอ่อคนพิการแล้วก็คนกำพร้านะครับก็วันนี้น้องๆได้มาแสดงความสามารถพิเศษบนเวทีกันด้วยนะครับแล้วก็มีเอ่อทำสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ออกมาจำหน่ายกันเองครับใครอยากร่วมอุดหนุนน้องๆนี่ทำได้เลยนะครับ บอกเลยว่าน้องๆเก่งมากทุกคนครับแล้วก็เอ่อขอบคุณคนที่ยืนดูด้วยนะครับ ครับผม